38 ปีไม่ได้ทำเพราะรัก หาเงินมากลับไม่ได้ใช้ บ้านสวน ต๋อย ไตรภพ เลือกใช้ชีวิตอยู่กลางป่ากับภรรยา แม้ต้องแยกห้องนอน ต้องบอกเลยว่าถ้าพูดถึงพิธีกรมากความสามารถของวงการบันเทิง ก็ต้องนึกถึงคนนี้แน่นอน สำหรับ ต๋อย ไตรภพ ลิมปพัทธ์ เป็นพิธีกรชื่อดังและนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดัง อีกทั้งเป็นพิธีกรที่อารมณ์ดีและยิ้มเก่ง สามารถดำเนินรายการได้อย่างสนุกสนาน เป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วไป และอาต๋อยก็เป็นคนอารมณ์ดีและมีความสนุกเฮฮา ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการไหน ก็ทำให้แฟนคลับมีความสุขและสนุกไปตามๆกัน อีกทั้งยังออกมายอมรับว่าที่ผ่านมาทำเพราะหน้าที่ไม่ได้ทำเพราะรัก ต๋อย ไตรภพ เริ่มต้นเล่าว่า เดิมเรียนจบด้านนิติศาสตร์ และเป็นทนายความ วันหนึ่งน้องชายคะยั้นคะยอขอให้ไปเป็นเพื่อนเล่นเกมที่สตูดิโอ JSL และเป็นวันที่ทำให้เปลี่ยนชีวิต เมื่อผู้บริหารบริษัท JSL ชอบบุคลิกของตน จึงชักชวนให้ไปเป็นพิธีกร แต่ตนได้ปฏิเสธในตอนแรก เพราะไม่เคยคิดจะทำงานด้านนี้ อีกทั้งอายุ 28 ปีแล้ว กระทั่งภรรยาพูดให้ได้คิดว่า โอกาสนี้หลายคนใฝ่หามาตลอดชีวิต แต่ตนราชรถมาเกยกลับไม่สนใจ ผมไม่ได้รักสิ่งนั้นขนาดนั้น ในขณะที่คนมองว่าผมมืออาชีพ ผมกลับมองว่าการทำงานมีสองอย่าง 1 คือทำเพราะ passion 2 ทำงานเพราะหน้าที่ ทำตามหน้าที่อย่างเดียว อีกทั้งเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยเปิดให้ใครเข้ามาก่อน ชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่บ้าน ไม่ค่อยไปต่างประเทศ มีประเทศเดียวที่ชอบไปคือญี่ปุ่น ชอบญี่ปุ่นมาก เกือบซื้อโรงแรมออนเซ็นที่ญี่ปุ่น แต่เมียห้ามไว้ว่าถ้าซื้อจะไม่ได้ไปเที่ยว ก็จะต้องไปทำงานอีก เลยยังไม่ได้ซื้อ แต่เดี๋ยวจะซื้ออยู่ดี แถมในบ้านเจอรถเพียบ พิธีกรเบอร์หนึ่งเผยว่า มีบ้านสามหลังไว้เก็บรถ พอซื้อรถมาไม่ค่อยได้ขาย มีเยอะมาก ยอมรับว่าชอบ กับการมีรถอยู่เยอะๆ ต๋อย ไตรภพบอกด้วยว่ากำลังสร้างบ้านให้แตงภรรยาอีกหลังด้วยตอนนี้ พอลูกๆมีลูกกันแล้ว ส่วนภรรยาต้องแยกออกมาอยู่ เลยสร้างให้เขาอีกหลัง เรื่องการเลี้ยงลูกผมบอกลูกเลยว่า ลูกทำอะไรได้ทุกอย่าง ขอให้เป็นคนดี อย่ายุ่งเกี่ยวอบายมุข ไม่คบคนชั่ว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีก็ไม่เห็นจะมีอะไรให้เสีย ผมบอกลูกผมว่า เงินที่พ่อทำไว้ให้ลูกไม่ต้องทำงานเลยนะ อยู่กินไปชั่วชีวิตลูก และลูกของลูกก็ไม่หมด ถ้าลูกไม่เอาไปทำสิ่งไม่ดี แต่ถ้าลูกทำสิ่งไม่ดี ตาเดียวถ้าแพ้ก็หมดเลย เราพูดแค่นี้สอนแค่นี้เลย